สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ cut off คมๆ แสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่ค่ะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็น Projector Bi-LED Phoenix PRO-MAX นะคะ กำลังไฟ ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อมด้วยวงแหวน แอล อี ดี BM Style นะคะ นี่ค่ะ พร้อม Blue Devil Eye นะคะ นี่เลยค่ะ พร้อม Daylight ไฟเลี้ยว Turn Running เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และหลอดไฟ แอล อี ดี ตัดหมอกนะคะ นี่เลยค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ